แล้วพัสดุก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ดูซิ ว่าข้างในจะเป็นอย่างไร ก็ได้มาแล้ว นะครับ มีดของ ช่องพี่แสนนะครับ แสน CE งานค่อนข้างสวยเลยนะครับ ในสเปคเนี่ย สเปคเหล็กน่าจะแหนบเลยนะครับ ตามที่เขาแจ้งมานะ ส่วนตัวฝักกับด้ามเนี่ย พี่เขามาแจ้งช่วงก่อนจะส่งของนะครับ ว่ามันเป็น ไม้มะยมนะครับ ตัวด้ามเนี่ย ฝัก ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าดูจากเนื้อไม้แล้วก็น่าจะเหมือนกันเนาะ เนี่ย นะครับใส่แหนรัดมาสวยงามนะครับ ตอกหมุด เดี๋ยวลงเคลือบเงาแลกเกอร์หน่อย สวยเลย เดี๋ยวดูตัวใบมีดกัน สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวมีดนะครับของ ช่องพี่แสน CE นะครับ ถ้าใครเป็น FC เนี่ยหรือว่าติดตามช่องของพี่แสนเนี่ย เราก็จะเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยเขาใช้มีดแบบโอ้โหเก่งมากนะครับ ใช้ทำกับข้าว ตัดไม้นะครับ แล่เนื้อหั่นผักเล่มเดียว ใช้เล่มเดียวจริงๆนะครับ ก็อยากได้ นะครับ เพราะว่า อย่างผมเนี่ยคนภาคกลางนะครับ เราก็จะ คนภาคกลาง ไม่รู้สิที่บ้านผมไม่เคยมีใครมาใช้มีด เล่มอย่างเนี้ยนะครับ มีดใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาทำกับข้าวนะครับ มีดอย่างนี้จะเป็นมีดที่เขาเอาไว้เข้าสวนเข้าป่ามากกว่า นะครับ มีดทำครัวก็มีดเล็กๆนะครับ บางตอก็สับหมูนะครับ แต่ พ่อของพี่แสนเนี่ยเขาใช้ทำทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องตัวงานนะครับ ตอนที่ได้มาเลยเนี่ย ก็เป็นผิวเนี่ยเป็น ไม้ ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีการเคลือบมาให้นะครับ นี่ผมก็เอามาเคลือบเองเนาะเห็นไหม ก็มาเคลือบ ผิวมันก็จะดูฉ่ำขึ้น นะครับ เคลือบก็ทำไม่ยากนะครับ ใช้เทียนไข นะครับ ต้มให้ละลายแล้วก็ผสมน้ำมันเครื่องนะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็เอามาขัดๆแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง ตัว งานวัสดุนะครับ เหล็ก โอเค พูดถึงเหล็กก่อน เหล็กเนี่ยก็เป็นเหล็กแหนบนะครับ ขึ้นทรงสวยเลยนะครับ มีการ ปาดลงด้วยนะครับ เขาเรียกอะไร drop point เปล่านะครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เนาะทิ้งผิวไฟเอาไว้นะครับ คม ค่อนข้างบางเลยนะครับ คมบาง คมทำกับข้าวเนี่ยดีนะครับ นะครับสัน ตัวสันเนี่ยถ้าตรงนี้ถ้าผมกะเอานะครับไม่ผิดเนี่ยประมาณสัก4มิล นะครับ 3-4 มิล ประมาณนี้นะครับตัวเหล็ก เนาะเหล็กแหนบเลย นะครับ ต่อไปเรื่องของฝักกับด้ามเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่ผม ใช้คำว่าอะไรดี ติดใจนิดนึงนะครับตอนที่ทาง ช่องพี่แสงจะส่งมาให้เนี่ยเขาจะโทรมาบอกก่อนนะครับว่าจะส่งวันไหน อะไรยังไงนะครับแล้วก็แจ้งตัววัสดุเนี่ยเขาบอกว่าตัวฝักเนี่ยกับตัวด้ามเนี่ยทำจากไม้มะยมนะครับถูกต้องครับมะยมเพื่อนๆฟังไม่ผิดใช่ผมก็ เราไม่เคยได้ยินไม้มะยมมาทำด้ามกับฝักถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับคือถ้าเกิดเอามาทำแค่ฝักเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าฝักเนี่ย มันเบาเลยอะนะครับกลิ่นไม้มะยมออกชัดเลยนะครับ น้ำหนักเบาเบามากนะครับผมว่ามันเป็นข้อดีนะแต่ ข้อเสียมันเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงหรือเปล่า นะครับมันเป็นไม้ที่เบาคือถ้ามาทำปอกเนี่ยผมว่า work นะครับ ไม่ต้องมาเพิ่มภาระให้มีดเรานะครับแค่ตัวเหล็กนี่ก็หนักแล้วนะครับ ทำฝักเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับทีนี้ ด้ามเนี่ยก็เป็นไม้น่าจะเป็นไม้มะยมอีกอะนะครับ เนี่ย นะครับคือถ้าเกิดเป็นมีด full tang เนี่ย ที่ ใบมีดกับด้ามเนี่ยเป็นเหล็ก ทั้งดุ้นเลยนะครับแล้วเอาไม้มาประกบอ่ะผมว่า work นะครับโอเคเพราะว่าใช้งานแบบรุนแรงเนี่ยมันก็ มันซับแรงโดยเหล็กไงนะครับแต่ถ้าเป็นมีดลักษณะนี้นะครับมันไม่ใช่เป็น full tang อ่ะมันเป็นลักษณะของเหล็กกันอ่ะสามเหลี่ยมเสียบเข้าไปในนี้ ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วเราไปใช้ฟันไม้หนักๆเนี่ยผมกลัวว่าตัวด้ามเนี่ยมันจะรับไม่ไหวนะครับห่วงตรงนี้มากกว่าแต่ถ้าพูดถึงในโจทย์ของ เราเอามีดเล่มนี้ทำกับข้าวหั่นผักหั่นปลาสับหมู work นะครับ work ด้ามไม่ได้หนักเบาๆใช้ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยพกติดตัวได้ฟันไม้ไม่ใหญ่มาก ได้ นะครับแต่ถ้าไปฟันแบบโอ้จริงจัง ไม้แข็งๆเหนียวๆแรงๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวด้ามเนี่ยที่ทำจากไม้มะยมเนี่ย มันรับน้ำหนักได้ดีขนาดไหนนะครับ เนาะ แต่โดยรวมนะครับเต็ม10เนี่ยผมให้ไปเลย8นะครับ ดี นะครับ ล็อกได้นะครับเนี่ยกดลงหน่อย เห็นปะไม่ลงแล้วจะปลดก็กดลง เนาะ นะครับลองหาซื้อดูนะครับอุดหนุนคนไทยผมว่ามีดคนไทยเหล็กแหนบเนี่ยใช้งานได้ ทุกสภาพอากาศทุกสภาพผิวทุกสภาพต้นไม้แล้วล่ะนะครับจริงๆเนาะ เรื่องความคมก็ ใช้ได้เลย นะครับ ลองดูก็ได้ นี่นะครับใบไม้ ปึ๊บ นะครับคมนะครับ ก่อนหน้าที่จะซื้อเนี่ยผมไปดูรีวิวของพี่ช่องนึงมา เขาก็บอกว่ามีดไม่ค่อยคมต้องรับเพิ่มถูกไหมครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทางช่องพี่แสนเนี่ยเขาดูแล้วเขา เอาไปปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าครับมีดที่ส่งมาให้ผมเนี่ยคมนะครับบอกเลยว่าคมประมาณนึงอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แบบ มากแบบปาดกระดาษอะไรได้นะครับแต่ว่าคมแบบใช้งานอ่ะหั่นมะเขือเทศ ได้แบบผิวสวยๆเลยนะครับแล้วผมก็เอามาลับเองนะครับก็ใช้หิน ลับมีดนะครับที่มัน ละเอียดหน่อย นะครับอย่างตัวนี้ก็ หยาบอยู่นะ ครับอาจจะไม่ถึงพวก 8,000 หรอกนะครับแต่ก็ละเอียดอยู่ แล้วก็เอาพวก เขาเรียกอะไรล่ะหนังสะบัดนะครับ เก็บเกสรอีกทีหนึ่งแค่นี้ก็คมกริบแล้วนะครับตัวเหล็กดีดีเลย เนาะใช้งานทั่วไป work นะครับมีดไทยเล่มละ600นะครับ สนับสนุนเลยนะครับของคนไทย กับอีกเล่มหนึ่งให้ดูนะครับเล่มนี้ เป็นมีดของ โนตาริโอนะครับไนท์นะครับ US ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะนี่นะครับ แรกซื้อมาจะเอามาเดินป่าเนี่ยแหละนะครับแต่ด้วยความที่เหล็กมันบางมากนะครับ เหล็กเล่มนี้ดูสัก2 มิลน่าจะได้นะครับบางเฉียบเลย ถ้าเอาไปฟันไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไม่ work ครับผมลองแล้วอันนี้เรื่องจริงนะครับสู้เหล็กแหนบไม่ได้เลย นะครับแหนบดีกว่า เนาะเล่มนี้มันเอาไว้แบบฟันเถาวัลย์ถางกิ่งไม้เล็กๆฟันพวกต้นอ้อยเนี่ยอันเนี้ย work นะครับเข้าท่าเลยแต่เอาไปทำกับข้าวดีคงโอ้โห ไม่ใช่เรื่องนะครับ ก็เป็นมีดสวยงามมีดต่อสู้อะนะครับของทหารเขา นะครับ ใช้ฟัน ไม้ใหญ่ๆไม่ค่อย work สปริงมันดีอะไรนะครับแต่ว่าแรงมันน้อยนะครับแรงเหวี่ยงเนี่ยแล้วสันมันก็บางแค่นี้ ตลอดทั้งเล่มเลยนะครับ แรงส่งก็มาจาก ใบใหญ่ให้หนักหัวอย่างเดียวแค่นั้นเอง นะครับแต่พูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าและการใช้งานเนี่ยผมว่ายังไงมีดไทยเนี่ยก็ work กว่า นะครับเล่มนี้นี่ของพี่แสนนี่600หรือ700ประมาณนี้นะครับส่วนเล่มข้างล่างนี้เล่มละ 1,800 นะครับ มือหนึ่งนะ เนี่ย นะครับ ก็ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ถ้าเรื่องรูปทรงผมว่าหลายๆคนก็คงชอบเล่มนี้อยู่แล้วนะครับ บางคนที่ชอบของไทยหน่อยก็จะไปเล่มนี้ นะครับ ก็ซื้อมีดให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ อย่างเล่มนี้ผมคงไม่ได้มาซื้อมา ฟันไม้หนักๆจริงจังหรอกนะครับ ผมก็เอาไว้พกแบบ ทำกับข้าวฟันไม้บ้างอะไรบ้างนะครับ ติดตัวไปเข้าสวน เนาะเล่มนี้ก็ เอาไปถางป่า นะครับ ที่มันรกๆหน่อย เพราะว่ามันยาว 18 นิ้วอะนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เลือกมีดใช้ให้มันถูกกับงาน นะครับ ก็วันนี้มารีวิวมีด พี่แสน CE นะครับ เท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจ Facebook แล้วก็ LINE พี่แกไปนะครับ ก็ สวัสดีครับ